ก็เปิดตัวในไทยแล้วนะครับสำหรับ Cyclone Mini Panda 150 มินิไบค์สุดล้ำจากค่ายไซโคลนที่บอกเลยครับว่าไม่ได้มีดีแค่หน้าตาสำหรับท่านที่อาจจะเคยดูคลิปที่ผ่านๆมาของผมบ้างนะครับผมได้ทำเกี่ยวกับเจ้า mini Panda คันนี้ไปหลายคลิปเหมือนกันเพราะว่าผมค่อนข้างสนใจนะตั้งแต่สมัยที่แบบเปิดตัวในจีนเลยแล้วก็มีข่าวแว่วๆว่าจะเข้ามาที่ไทยแล้ววันนี้เนี่ยก็ขายในไทยแล้วนะครับสำหรับราคาวางจำหน่ายนะครับตอนนี้เนี่ยจะเป็นราคาพิเศษอยู่ที่ 69,900 บาทจาก 72,900 บาทโดยโปรช่วงเปิดตัวรู้สึกว่าจะฟรีจดทะเบียนพรบให้นะครับแล้วก็เรื่องของบริการช่วยเหลือ Cyclone Assistance แล้วก็ยังมีwarranty เครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะครับหรือว่า 30,000 กิโลเมตรนั่นเองโดย Cyclone Mini Panda 150 จะมากับเครื่องยนต์ 1 สูบ 4 จังหวะ ขนาด 149 cc Single Overhead Camshaft เกียร์ 5 สปีด คลัตช์มือ จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด ระบายความร้อนด้วยอากาศ โดยเครื่องยนต์บล็อกนี้จะให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ประมาณ 10.5 แรงม้าที่ 7,000 รอบต่อนาที ส่วนแรงบิดจะอยู่ที่ 11.5 นิวตันเมตรที่ 5,500 รอบต่อนาที ส่วนในเรื่องของฟังก์ชันก็ถือว่าให้มาพอตัวนะครับ ระบบไฟรอบคันให้เป็น Full LED โดยลักษณะของไฟหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะวงแหวนให้ความรู้สึกที่แปลกใหม่ดี ส่วนเรื่องของระบบการสะเทือนด้านหน้าให้เป็น Upside Down ด้านหลังให้เป็นโช้คเดี่ยว ระบบเบรกให้เป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อมด้วย ABS และยังมีระบบการล้อลื่นไถลนะครับอย่าง Traction Control System มาให้ด้วย โดยมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยก็คิดว่าเขาค่อนข้างให้ของมาเยอะนะ ถ้าเทียบกับราคา 69,900 บาท ผมว่าก็ไม่ได้แพงครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ซื้อได้ถ้าหากว่าคุณชอบรถสไตล์นี้นะ แต่ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าจะเอาไปเทียบกับพวก Monkey 125 จากค่ายเจ้าตลาดหรือว่า msx 125 ไม่สิต้องบอกว่าเจ้ากรอม 125 เนี่ย มันก็อาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าด้วยสไตล์ตัวรถเนี่ย ไอ้เจ้า mini Panda คันนี้เนี่ย มันออกไปในแนวทางที่ใกล้เคียงกับ Monkey แต่ขนาดตัวรถมันไม่ได้เล็กขนาดนั้นนะครับ ผมบอกเลยว่ามันนั่งซ้อน 2 ได้อยู่นะ แล้วก็รู้สึกว่านั่งได้สบายด้วย คือถ้าให้นิยามจากสายตาของผมนะ ผมคิดว่ามันคือกรอม 125 ที่มีลักษณะตัวรถเฟี้ยวเหมือนพวก Monkey อ่ะ และผมก็ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งนะว่าการเปิดตัวครั้งนี้เนี่ยเขาขายแค่รุ่นเดียวก่อนนะครับ คือรุ่นที่ไม่ได้ใส่โม่งอ่ะ ส่วนรุ่นที่มีโม่ง fairing เต็มอย่างในวิดีโอเนี่ยยังไม่ได้เปิดขายนะครับ เพียงแต่นำมาให้ดูนำมาโชว์กันก่อน แต่จากที่ทราบเนี่ยในอนาคตก็น่าจะเอาเข้ามาขายแหละ ตรงนี้คนที่อยากได้ก็รอกันไปก่อนนะครับ แต่ว่าโดยมุมมองส่วนตัวผมเนี่ยก็คิดว่ามันสวยเหมือนกันเลย จะเรียกว่าสวยทั้งสองคน เอ้ย สวยทั้งสองรุ่นก็ได้ แล้วก็ต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสทดสอบขับขี่เจ้า Cyclone Mini Panda 150 คันนี้นะ แน่นอนว่าเก็บคลิปมาฝากเพื่อนๆกันอยู่นะครับ แม้ว่าจะไม่ได้ขี่นานอะไรมากมาย แต่ก็ถือว่าได้ลองขับขี่นั่นแหละ แล้วก็มีส่วนอื่นต้องรู้ไหมพี่
ก็ traction มันจะเปิดอยู่เวลาเราเปิดกุญแจใหม่อะ ถ้าเราจะปิดแล้วกด
อ๋อปิด traction
ปุ่มนี้ค้างประมาณ 5 วิครับ
งั้นเปิดไว้ก็ได้ โอเคครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเนาะ
เหมือนปกติ
พอกันเลยพี่พอกันเลย อ๋อ โดย feeling การขับขี่สั้นๆนะครับของเจ้า Cyclone Mini Panda 150 คันนี้นะ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นมินิไบค์ที่ค่อนข้างขับดีนะครับ อัตราการเร่งดี แล้วก็มีความจี๊ดจ๊าดประมาณหนึ่งเลย ความคล่องตัวเนี่ยแน่นอนว่ารถแบบนี้เนี่ยมันคล่องตัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ขับขี่ค่อนข้างสนุกแหละ มีคลัตช์มือให้เล่น แต่ตัวผมเองเนี่ยไม่ใช่สายรถคลัตช์มือไง มันก็เลยทำให้เวลาขับขี่อาจจะไม่ได้พลิ้วเท่ากับคนอื่นครับ อย่างตอนที่วิ่งสลาลมเนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่าผมเนี่ยเต่ากัดล้อเลยก็ว่าได้ เยี่ยมยอดกระเทียมดอง หลังจากนั้นเนี่ยก็มายืนดูพี่ๆเขาขับกันนะครับ บอกเลยว่าแต่ละคันเนี่ยพลิ้วสุดๆ และเอาจริงๆก็ไม่ได้มีแค่รถน้ำมันนะครับ มีรถไฟฟ้าให้ลอง test กันด้วยนะ เรียกได้ว่ามาครั้งเดียวเนี่ยคุ้มสุดๆไปเลย และกับตัวผมเองเนี่ยก็มีรุ่นหนึ่งนะครับที่อยากทดลองขี่มากๆจากแบรนด์นี้ มันก็คือ Cyclone RT1 หรือว่าเจ้า RT1 นั่นเอง มาลอง Cyclone RT1 กันนะครับ เดี๋ยวรอแก๊งแพนด้าไปก่อน โอเคเขาไม่ไปเราไป เอ๊ะขับดีเหมือนกันเว้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ยังไงวะเนี่ย เฮ้ย เอาตรงๆนะมันเหมือนแฮนด์มันพาผมเลี้ยวเลยอ่ะผมพูดจริงๆนะเนี่ย ทำไมแฮนด์มันพาเลี้ยววะแต่ว่ามันไม่ได้พาล้มนะมันพาเลี้ยวอ่ะพอเวลาเราจะเลี้ยวปุ๊บมันเลี้ยวอ่ะ ทำไมแฮนด์มันเหมือนพาเลี้ยวเลยอะพี่มันมีระบบอะไรป่ะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
แต่มัน
พอเราเทปุ๊บ
เหมือน มันเทมันเหมือนมันดูดไปเลยฮะ
มันเทตามเลยอ่ะเออก็เลยงงว่าเฮ้ยอะไรวะ
น่าจะเป็นเพราะหน้ายางอะแหละเพราะว่ารถเขาใช้เขาลองใช้งานด้วย
เหรอ อ๋อเฮ้ยมันดูดแบบมันพาเลี้ยวแบบสวยๆเลยนะ
อ่า
อุตส่าห์จะพาออกมันก็ไม่ออกนะ
ใช่
แปลกมากเดี๋ยว